เจอกูแคนโนไอเดนกลายร่างแล้ว
อี มันเงียบนะเนี่ยมันเงียบนะ
โอ้ย cannonball
มันเงียบนะมันแอบ
ไอเชี่ย
เงียบอะ
ไอเหี้ย
ตายไอ้เอ้ย
โอ้ดิโอ้ดิ
ไอเหี้ย
โอ้ย
มึงว่าเจ้าหมัดยางยืด้
เฮ ย
หมัดยางยืดอ่ะ
ไอเหี้ย
เอ้
โอ้ยโคต
ยมึงมีหมัดที่ไหนวะ
รชุลมุนวุ่นวาย
โอ้ย
มันเก็บก่อน
เฮ้ยมันกูถอดกระดองได้
เฮ้ยอติ
ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมครับตอนนี้ท่านผู้ชมมาอยู่กับผมป๊อกครับ
สวัสดีครับผมเขียวครับ
สวัสดีครับผมแดนครับ
และตอนนี้ท่านผู้ชมก็อยู่กับรายการ เล่นกับ GOD
ไงกับก็ นี่ขอตัวสุ่มขอตัวสุ่ม
เว้ยมึงอย่าลืมบอกท่านผู้ชมด้วยมึงจอยไหนมึงเลือกตัวอะไร
ผมจอยหนึ่งครับแดนจอยหนึ่งครับ
เขียวจอยสองครับใช่จอยสองเดี๋ยว
ใช่มึงจอยสอง ป่า
กูสุ่มแล้วกันนะกูสุ่มแล้วกัน
ป๊อกจอยสามครับ ขอเป็น
มันเลือกแน่
หุ่นยนต์ครับ
โอ้โหเขาสุ่มกันหมดนะ
กูเลือกไอ้ ไม่ได้มีกฎเว้ย มึงก็รู้หรือกูเป็นหุ่นยนต์นี่กูเป็นซุปเปอร์เซนไต
เหี้ย
กดครับกดครับ
กดดิ
กดครับ
โอ้กดอ่ะ ใจเย็นกูเพิ่งได้ซ้อมเมื่อ ดาเดียวเองเมื่อกี้
กูเป็นตัวใหญ่นี่หว่า
เมียว
เฮ้ย
แคนนบอลแคนนบอลแคนนบอล
เฮ้ย ใจเย็นใจเย็น
ไอ้เหี้ย อ๋อไอ้เหี้ยใครวะใครทำกูวะ เดี๋ยว
แต่ฟ้าเซนโว
แสนโว้ย
นี่อีฟันไปฟันไปไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแบบนี้ไม่มีอะไรให้จับเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้แดนมึงตึง
กูมีแล้ว
โอ้ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
กูมีแล้ว
แดนมึงตึงไปพอเนี่ยมึงเงียบเงียบเกินไป
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย cannonball
โอ้ย ไอ้เหี้ยเป็น
เฮ้ยแคนนบอล
เฮ้ย cannonball
โอ้ยไอ้เหี้ยมันแดง
มันจะหอมฉุย
ไป
โอ้ยอันนี้มัน map มันนี่หว่า
เดี๋ยวอ๋
เฮ้ยเดี๋ยว กูมีเพื่อน
อมีพุ่ง มีพุ่งมีพุ่งด้วย เอ้ย
เฮ้ย
แคนนบอล
ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วท่ากูก็เสือกใช้ยากเลยนะ
เอาไป เฮ้ยอะไรวะอันนี้คืออะไรวะอ๋อเก็บมานา
ใช่เหรอ
นี่ไงกูกลายตัวใหญ่แล้ว
เวนเอ้ย
เฮ้ย
มันจะหอมฉุย
super cannonball
เอ้ย super cannonball
เอ้ย
โอ้ไม่
เอาดี
ตัดเอ้ย
ไปคุยกับลากม่วง
ไม่ใช่กูใส่ intro ด้วย เดี๋ยวกูใส่เองก็ได้
กูกลัวมึงไม่ว่างไง
กูฟันเองก็ได้
เอ้ยไอเดนจะยุ่ง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มันหลอยวะ
เอ้ย
ตีก้อนมานะ
cannonball ไอ้เชี่ย
อีโวยอะไรกูฟันไม่เลี้ยงอะ
โอ้ย
ไฟฟ้าแสงโว
cannon ไอ้เชี่ย แม่งมันเรียกใส่ตัวเอง
จ้า อาร์เมอร์
ไปแล้วกันเจอกันครับแมว
เอ้ย
ไอ้เชี่ยวิ่งเก็บ
เฮีย
มานะวิ่งเก็บมานะวิ่งเก็บมานะ
เอ้ย ไอ้ไว้ได้ก็
กูโด นด้วยวะ
เดส
เฮ้ย
เอ้ อาร์เมอร์
เอากูเอาด้วยกูเอาด้วยเอาอีก
โอ้โห ทำไมมันลุมแต่กูวะ
Yes yes yes
ไอ้เหี้ยดาบ
death
ไม่ขนามือพี่เลย
โคตรยาว
death ตายไอ้ตาย
<laughs> ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ
ตายตาย
นี่สแปมไอ้สัตว์
ไอ้หัวทากตาย
โอ้โห
ไอ้ตาย
อะไรวะ
เอ้กูเก็บท่าไม่ตายไม่มันสแปมใส่กู
ไอ้คานิบอล
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมูราด
ไ
โอ้ไม่โดนใครเลยสุดยอดครับสุดยอดท่าไม่ตาย
อ้เหี้ย เสียของชิบหายกูจะตายแล้วเนี่ย เฮ้ยกูจะตายจริง เฮ้ยกูจะตายจริงเนี่ย
ไม่
อย่า
เชี่ย
ไอ้เหี้ยขี้แปลงร่างที่หมาย
แม่งมาอีกแล้ว แม่งมาอีกแล้วเอาไอ้เชี่ยมาอีกแล้ว
เฮีย เอ้ย เฮียกูจะตายได้ไงวะ เมื่อกี้กูยังรู้สึกเหมือนกูนำอยู่เลย
ไม่มึงนำอยู่ไงเลือดมึง
เอ้ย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 
เฮ้ยรู้จักกระเป๋ารู้จักกระเป๋า
ไอ้เหี้ยสแปม
yes
เอื้อ
dead ตายหอยทากตายอีเอ้ย ถ้ามันโหดนะ ที่มันเรียกกระดูก
เอ้ยจ่าย
มาแล้วกูรอนี่มานานแล้ว
เอ
แคนโนบอล
เอ้ยเอติ
้ยเอ้ยเอ้ย
เร
เฮียตัวเล็กอะ เอ้ยไอ้เวนเอ้ย
เจอกูแคนโนไอเดนกายร่างแล้ว
อี มันเงียบนะเนี่ยมันเงียบนะ
โอ้ยแคนโนบอล
มันเงียบนะมันเอฟ
ไอ้เชี่ย
เงียบอะ
ไอ้
ตายไอ้เอ้ย
เอาดิเอาดิ
โอ้ย
เหี้ย
มึงว่าเจ้าหมัดยางยืด้
เย
หมัดยางยืดอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เอ้
โอ้ยโคต
ยมึงมีหมัดที่ไหนวะ
รชุลมุนวุ่นวาย
โอ้ย
คนเก็บคน
เฮ้ยมันกูถอดกระดองได้
เฮ้ยอติ
มึงเพิ่งเห็นเลยว่ากูเห็นมึงขว้างมัน เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไอแดนจะตายไอแดนจะตาย
ไม่รู้กูอันตีก่อนอ่ะ
ตาย ไอ้คุยกับรากมะม่วงไอ้
เฮ้ยไอ้เชี่ย
อย่าเอ็กคานิเบิลไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่โดนใครเลย
อาตีสุดโหด
เอ้ย
เฮ้ยมึงจะเข้าไปตำบ้าอะไรนะ
เฮ้ยมา
เฮ้ยเฮ้ย
มึง
เวรละ
เจอกูแน่
แดนมึงต้องช่วยกูนะ ไอ้เหี้ย มึงจะช่วยซ้ำกูเดียว
ช่วย
ไอ้เอ้ย
เอ้ย แคนโนบอลไอ้เชี่ยมันสวน
เอ้ย ปี ไอ้
มึงสวน
ไอ้
อะไอ้เชี่ยจะตายแล้วจะตายแล้ว เฮ้ยจูบ
ไม่ได้กูนะ
ผมกำลังส่งความรักความห่วงใยไปให้คุณ
ไม่ต้อง
เฮ้ยไม่ต้องหากู
ผมกำลังส่งความรักความห่วงใยไปให้คุณ
ไอ้เหี้ยไม่ต้องหากูเลย
เฮ้ยเป็นลูน
เอาจอยใคร
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยท่า
ไอ้เชี่ย
Armor Hero
โอเคช่างหัวไหมช่างหัวไอ้จับไม่ได้ไอ้เหี้ยมันตัวใหญ่กว่า
นี่ นี่
ตัวไอ้ป๊อกไม่ขี้โกงที่หมายไม่โคตรมัน
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยกู
ตัวใหญ่ตัวใหญ่อะมึงเอา
yes
ไอ้แดนยิงมัน
<laughs>
โดน
ไม่ขนามือพี่เลย
ไอ้เหี้ยหลุดบินหนี
เลย
<laughs> ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ย
เอ้ยเอ้ย เวนเอ้ย
ไอ ไปไกลๆ ไปให้มึงอ่ะเอ้ย
เอ๊ะ
เฮ้ย
อย่าอยู่นิ่ง
อย่าอยู่นี่
เอ
เฮ้ย้
ยเวนเอ
ไป้
ย
ไกลๆ
ไอ้เกียร์จะตายแล้วน่ะ
เฮ้ย
เวนเอ้ย ตาย
เดี๋ยว
เอ้
โอ้ยตาย
ย
เลย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
จับไปจบแล้วครับ วันนี้ก็ขอ กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ
ยังขอเกม
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เฮียรีบไปไหนคลิปยังได้เดียวเลย Back to lobby back to lobby กด B
มันจะกดพร้อมกันหรือมีอะไร
อ่ะตัวสองตัวสอง player
โอเคผมจอย3เหมือนเดิม มันก็เหมือนเดิมหมดแล้วนะ
random เนี่ย ไม่รู้จะเล่นใคร
เอ้ย
เอ้ยกูไม่ random ดีกว่า
เอา
เฮ้ยเลือกตัวเดียวกันต้องมันออกไหม
ไม่ได้นะ
ไม่เอาดีไม่มัน
เอาไหม
กูมีน้อยมาเติมดิป๊อก
เติมบ้าอะไรเนี่ย
มี skin เอ้ยชิ
นี่ คุณตั้มแมนไขมันตันไขมันอุดตัน
ทำแมนไข่มันตัน
ไม่เลือกสีได้ไหม
มันเลือกได้
ฟ้า อ่านรอบ
ว่าสีเดิมดีกว่า
มาสีชมพู
อะไร
เฮียมีมินิวิน5อะไรวะไม่กดเลย
ไม่รู้ไปเลย สตาร์ท
เสียดายเฟรมรีบๆเล่น ฟิล์มเสียดายฟิล์ม
ใช้ด้วยเหรออะไรวะเนี่ยแบบไหนเนี่ย ไอ้เชี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
กูไม่น่าเปลี่ยนตัวมาเลยเหี้ย
ไอ้เชี่ย
เฮ้ย
เฮ้อ
ด่านมันโคตรมืด
แค่
ไอ้
เฮ้ยเคยดูอันนี้ไหมจูจูสึ ว้ามูราสกิ
ไอ้เหี้ยจะกูสู้ใครไม่ได้เลย
โอ้
เอ้ย
เดี๋ยว
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวแบบนี้มันไม่มีเลือดนี่แล้วเราชนะกันยังไงวะ
เออ เออ เออทำไงวะ
เฮ้ยแต่มีเวลาว่ะ
ไม่รู้ไม่ได้
เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ ถ้าไม่รู้แพ้ชนะเดี๋ยวกูก็ตัดออกไม่เอาคลิป
นี่กูกัปตันอเมริกา
อ๋อ ไอ้เหี้ยกัปตัน
กูเล่นไงวะ
โอ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวกัปตันโดนตัวเอง
อ๋อเราต้องขว้างให้แบบ อ๋อ คนมีมงกุฎอ่ะจนหมดเวลาชนะเปล่า
อ๋ออย่างนี้นี่
ใช่ใช่หรือเปล่า
Cannonball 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 ไม่โดนไอ้เชี่ยเชี่ย อยู่ไกลป๊อกตีไอ้ป๊อกตีไอ้ป๊อก
เอ้ยเอ้ ย
กูกำลังโฟกัสอยู่
นี่เอ้ย
เอานี่ไอ้แดนดีกว่า
นี
โดน
่
โอ้ได้เดนนี้สัไอ้ได้แต่ว่าได้ป๊อก
ทำเอา
เล่นมุ้งเหมือนยังไงมันเลย
yes
ถ้าแมนจีนแดงไอ้สัส
เหี้ยคนหลงพุง
กินเยอะไปหน่อย
โอ้เรนโดแมนด้วย เอาไอ้ป๊อกก่อนเลยเอาไอ้ป๊อกก่อนเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมมึงยิงมาหากูไอ้
ปัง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 
เอ็กคาลิเบอ ร์ โอ้ย
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
เชี่ยอะไรวะเอาเฮ้ยหลุดแมป
เอา
โอ้ย
เลย เอา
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 เอาเอา
เอาแล้ว
เอา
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 อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
What the fuck
ตัด
ตัดใช้ดิตัดใช้ดิไอ้กูได้เฉิดฉายบ้าง
โอ้ยโอ้ย
เอ้ยไอ้เจ้า
เฮ้ยมันจัดจ้าเหมือนเพลงบราซิลอะดูจ้าจ้าดูจ้าจ้า
เอ้ย
ไอ้เหี้ยใครดึงจอเนี่ย
นี่ใครเป็นใครนะเนี่ยบอกกูหน่อยดิใครเป็นใครเนี่ย ก
กูเป็นใครก็ไม่รู้เนี่ย
ูเป็นใครกูเบอร์3อุลตร้าแมน
เฮ้ย
เอาพวกมึงเบอร์ไหนเนี่ย
เอ็กคาลิเบอร์
กู เบอร์2นะกูเบอร์2
โอเคกูรู้แล้วว่าใครไอ้เหี้ย
เอ็กคาลิเบอร์
ไอ้เบียวหุ่นยนต์นี่ไอ้แดนแน่นอน
จิ้ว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  โอ้เชี่ยตึกกู
เอ็กคาลิเบอร์
ไอ้เหี้ย
เอ็กคาลิเบอร์เอ็กคาลิเบอร์
ตีอย่างอ้า
ไอ้เหี้ยแดนใจเย็นแดนเราเพื่อนกัน
เฮ้ยนี่มันอะไรวะ
เหมือนกัน
อะไรม่วงๆวะ
จ้า ลำแสง special ที่อะไรอยู่
เบอร์เกอร์
ไป สเปเชียลเหี้ยไอ้เชี่ย
เฮชิน
ไอ้สัส
สัตว์เบียว
เอ็กคาลิเบอร์
ไอ้เหี้ยยังเบียวเลย
เอ็กคาลิเบอร์
เอ้ย เป็นกูเหรอ
โอ้ย
ใครชนะวะ
ไอเดนไหม
เอ็กคาลิเบอร์
ต่อยแม่งต่อยแม่งต่อยแม่ง
เอ็กคาลิเบอร์
ไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้จังหวะนึงเลยเล่นไงวะ
เมียตูดหุ่นยนต์บ้าง
เหมือนแต่ละด่านมันจะสุ่ม ไหม
อะไรเนี่ย ไม่อ่านด้วยคลิกข้ามไม่อ่านกันเลย
หรืออะไรอยู่ที่พื้น
กูอ่านออกที่ไหน
ไม่รู้กูเอ็กคาลิเบอร์
เฮ้ย เฮ้ยใช่ปะ
ไอ้เหี้ย
ทำลายฉากไหมหรือว่าอะไร
ปิ้ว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 
โอ้มันปิ้วปิ้วโอ้ยเหี้ยโคตรแรง
อ๋อเก็บไอ้นี่เก็บ
นี่
ท่าไม่ตายเก็บท่าไม่ตาย
นี่ นี่นี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ลำแสง special เรียนไม่มีแรงเลย
เชี่ยวเหี้ยอะไร
ลำแสง special
เฮ้ยอะไรอะไรอะไรอะอะไรอะ
อะไรนะ อะไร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 
อะไรอะ อะไรอะกูอยู่ที่สูงไปก่อนอะไรไม่รู้
มีบอสเหรอ
เฮ้ยอะไรวะ
บอสเกิดหรือไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยขยับแอบข้างหลังแอบข้างหลัง
เฮ้ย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 
กูเกือบตาย
เชี่ยอะไรวะ
อะไรอะ อะไรอะอุ้ยอะไรอะ
ไม่รู้แต่กูเอ็กคาลิเบอร์
นี่นี่นี่เอ็กคาลิเบอร์ไอเชี่ยวไปเชี่ยวเชี่ยวเชี่ยว
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เชี่ยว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 
อุ้ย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 เฮ้ยเอ้ยเออ
อ่ะ อีเชี่ย
ปิ้วปิ้วปิ้วยิงไม่โดน
ไอ้เขียว
พอ
กูรู้สึกว่ามึงเลือดจะเยอะไปแล้ว
เลือดมึงเยอะกูอีกเกมนี้
เชียเอ้ยนั่นไงกูว่าแล้ว
อะไรวะน่ะ
กิก้าแมนกิก้าแมน ยิงไม่โดนใครเลยสัตว์ เอา
เอาเอา
ชนะละ อ๋อแค่กูกลายร่างได้กูก็ชนะแล้ว
ไอ้เหี้ย
เอาวะใกล้แล้ววะใกล้แล้วระเบิดยังไงวะ
ว่า
แล้วกูต้องเก็บยังไงอะ
แล้วกูอยู่ไหนเนี่ยเอาอีกกูดูผิด
โอ้ย นี่ไง นี่ไง
อ๋อกูต้องคว้างให้โดนเหรอ
นี่ไง นี่ อะไร
อ๋อโอเค เคสแล้วเป็น
อะไร สแปมรู้จักบ้านน้อง เอ้ยจุกจุกนี
ไอ้สัส
่
เอ้ยเดนได้เยอะแล้ววะไอเดนได้เยอะแล้ววะ
มาดิ
คว้างไงวะคว้างไงวะ
ไม่ได้ถ่าย
น้องไม่ตั้งไอ้วออะน้องไม่ตั้งไอ้วออะ
ไอ้สัตว์กูยังคว้างไม่เป็นเลย
แม่งไล่ต่อยกู
กู เฮ้ยใครยิงใคร
นี่ ดักเกิดดักเกิดโอ้ย เวลาเบิดกู
ไอ้เหี้ยเล่น Free Fire ก็ได้
บ้าสิ
ไอ้เหี้ยเอาทำพวกมึงเสมอกันนะ
ระเบิด อัดหน้าแม่งอัดหน้าแม่งเลย
ไปได้ อะใครเอา
เอา1-1 ครับ1-1
แต่
อะไรวะคืออะไรวะ
ป๊อกแม่งได้ไงวะกูแม่งยิงชิบหายเอ้ยมีคน
อย่าบอกว่าฆ่าคนนะ
นี่ไง นี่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 ไง
เฉียเอ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ยโซน่า
นี่นี่นี่โอ้ยกูเล่นเป็นแล้ว
โซน่า โซน่า โซน่า
มันดักเกิดมันดักเกิด
โซน่ากู
ไปเชี่ยว
อะไรอะไร อะไรเนี่ย
เฮ้ย เอาไม่ตายไงแล้วกูไม่ตาย
ไอ้เอ้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวหล่นเลยสัตว์
กูหลอยกูหลอย
โอ้ย
จับตา ไอเดนไอเดนมาเจอกูหน่อยเดนเจอกูหน่อย
มันหยิบอะไรวะนะ
เอ้ยเดี๋ยวเอ้ยฮุกกู
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
เอ้ย
เอ็กรัวๆ
นี่นี่นี่
เอ็กคาลิเบอร์
โซน่าไป
เอ้ยนี่นี่
โซน่าไป
เย้ย
นี่แน่นี่แน่
โซน่าเลย เฮ้ย เฮ้ย
นี่
นี่ นี่
โอ้ย
กระโดดเตะรู้จักไหมเนาะนี่ นี่ นี่ คนแม่งมาวิ่งอะไรตรงนี้
โอ้ย
ก็เหยียบแตกไปแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ย แล้วแบบนี้มัน
นี่ไอ้เอ้ย
ชนะ ว่ากูต่อยทำไมคนนั้นต้อง
เหี้ยมันไม่ลงนะ
เดี๋ยวกูลงให้ เอา
เยี่ยม
โอเค
รู้แล้ว เฮีย
แดนกูว่าอย่านะ ไม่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  กูจะไม่ยอมมันจะไม่จบอย่างนี้ เฮ้ย อะไรเอาเฮ้ยเฮ้ย้
มาแล ว
เวนเอ้ยเวนเอ้ย
ผีหลอกวิญญาณหลอน
เฮ้ยอ้าวไม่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 ใช่กูไม่ใช่วันนี้ไม่ใช่
นี่แน่
วันนี้แหละ
แค่นี้ ไอ้เหี้ยผิด
เหี้ยเอ้ยผิด เอ้ย
ไอ้เหี้ยลากันบอล
ผีหลอกวิญญาณหล้
เอ ย
ไปไอ้เหี้ยข้ามหลุม
อน อ๋อ
ไอทีเถอะ
เฮ้ย
คลิปยาวแล้วไอ้คลิปยาวแล้ว คลิปยาวแล้วเฮีย
ไอ้ เฮ้ยไอ้เหี้ยโซน่าผิด
ผีหลอกวิญญาณหลอน
มาเฮ้ย ไอ้เด็กมาตูดกู
ต่อเฮ้ย
ไปเอาไอ้เหี้ยผิด
เอ้ย
เฮ้ย
คลิปยาว
เวยเลย
นี่กูซ้ำศพไปด้วย
ในที่สุดกูก็ชนะกับเขาสักที ว่าแต่ใครเป็นคนหลุมไหม
ไม่รู้เลย
โอ้โหยังมีอีก boss fight ว่ะ
อะไรเนี่ย Blade of Titan มีบอสจริงด้วย มึงสู้กับใครอ่ะ
ใครวะ
เอากูเป็นบอส
โอ้ย
ทำไปทำเหี้ย
เอาไอ้เหี้ย
แล้วกูเป็น
อะไรทำ
ชิบหาย
บอสไงแล้วกูเป็นบอสไง
เพื่ออะไร
ไอ้ชิบหาย
ชี้เอ้ยไม่แฟร์เลย
ไอ้ชิบหายโอ้ยไอ้เหี้ยมี
ไอ้กูตายไงประเด็น
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแล้วทีเดียวเลยเหรอ ไอ้เหี้ยโคตรโกงโคตรโหดโคตรอันตราย
เอ็กคาลิเบอร์
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
ล็อกผลเลยไอ้สัตว์
เอ็กคาลิเบอร์
ได้คะแนนฟรีไปคะแนนนึงเลยเนี่ย
เฮียแม่งโคตรโกงอ่ะ
มาทำไมเนี่ย แบบนี้มาทำไม ไอ้เหี้ยทำไมเลือดมีคนละนิดเนี่ย
นี่ นี่เอาพี่ตายเลย
เอ้ากูโดนเหรอ
เอ้ย
อะไร
ตายอ่ะ เอา เอาประเด็น
โอ้โดนได้คนละ3ทีเอง
นี่
โอ้ย
กูเหลือหนึ่งต้องเซฟ
เซพี่อ่ะ นี่ ไปเกิด
กูตายก่อนเพื่อนเลยสัส
นี่
ทำไมน้องไม่ตั้งไอ้วอลโอ้ย
นี่พี่ตั้งเลยน้อง
เหี้ย พลาดพลาด
นี่นี่
ตัวแม่งพลิ้วจังวะ
อะไร
ไอ้สัส
เอ้
โอ้ย
ย
มันเป็นอุลตร้าแมนหรือมาสค์ไรเดอร์วะนะ
กลับไปเล่นแบบเดิม
โดดเตะอย่างเดียว
กลับไปเล่นแบบเดิมเริ่มมั่ว
โคตรเท่
โอ้ยังไม่จบอีก
เนี่ยได้เพราะนักจบเลย ว่าแต่อันนี้คืออะไรเนี่ยกูต้องเก็บอะไรเนี่ย
high score
ก็
นั่นไงเก็บเหรียญ
ประเด็นคือเหรียญมันอยู่ไหนวะ
นี่
เอ้ยนั่นกูเจอแล้วกูเจอเหรียญแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวแล้ว
ไอ้เหี้ย
เฮียอะไรเหรียญสีน้ำเงิน
ห้ามใครได้เยอะกว่ากูห้ามใครได้เยอะกว่ากูอ่ะกูตายเลยไอ้เหี้ยถ้าตายเหรียญตกด้วย เวนใคร14เหรียญอะใคร 14ใคร14 เหรียญอะ
จ้ะจ้ะจ้ะ จ้ะ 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 จ้ะ
มูราซาก
จะจงมาจะอะไร
จ้ะ
ิโอ้โห
จ้ะไอ้เอ้ยเหรียญตกเลย เวรอุตส่าห์เก็บ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไม่แดนรักกูเถอะ
โอ้ย
ว้าย มาหลอดไหมว้า แดนแดนแดน มูราซากิปึ้ง
โอ้ย โอ้ยมูราซากิ
มูราซาเอ้ยน้ำ เหี้ยอะไร มูราซากิไอ้เหี้ยติด มูราซากิ
โอ้ย
มูราซากิ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวบ้านมาตั้งหลังเลยดีวะ มูราซากิ
โอ้ไอ้เหี้ยเหรียญแตก
เชี่ย โดนบ้าน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอะไรนั่นน่ะไอ้ป๊อกมีตั้ง100 กว่าเหรียญไอ้เหี้ยมุ่งแต่เก็บเหรียญมา
อย่ามายุ่งกู
มูราซากิ
ไอ้เหี้ยเป้าหมายเดียวกัน
ไอ้เหี้ยกูโดน
มูราซากิ
เอ้ย
ไอ้เลือดมันเหลือนิดเดียว
เจ็ด 6 5 4 3 2ไอ้เหี้ย
โอ้ยเรียบร้อยอ้ากูตาย
ไอ้แดง
เหี้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
แดง ไอ้เหี้ย
มันยังกลับมาชนะได้
ไอ้
แม่งเอ้ย
ไอ้เหี้ย
นักรบแห่งแสง กินแซ่บ
ตัดเกมนี้เราไม่เอานะครับเกมนี้เราวอร์มเกมนี้ไม่เอา
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูตัดลงจนได้อ่ะ เอ้ย นี่กูต้องรอ3 วิเลย